ก็กำลังจะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับผมดวงนะครับเฮงปังดีก็คือท่านต้องเป็นคนที่คิดดีคิดบวก และกระทำดีๆ ให้เกิดรู้สึกจิตใจผ่องใสนะครับผมเดี๋ยวท่านจะมีอะไรดีๆ เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์นี้นะครับในเรื่องของการงานและก็การเงินรวมไปถึงเรื่องของโชคลาภก็เป็นไปได้นะครับขอให้ท่านคิดดีและกระทำดีและยิ้มหวานๆด้วยนะครับ ก็คือมีราศีที่จะโดดเด่นในรอบสัปดาห์นี้นะครับคือมีราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีธนูนะครับผมแต่โดดเด่นมากที่สุดนะครับก็คือราศีธนูนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งราศีนะครับก็คือราศีพฤษภด้วยนะครับถ้ายังไงก็ขอทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จกันนะครับครับสวัสดีครับ